สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel ครับผม วันนี้นะผมอยู่กับ Jack998 นะ วันนี้มาเล่นสล็อตอีกฮะ ครั้งที่แล้วเล่นสล็อตแล้วได้นะฮะ นึกว่าจะเสียนะแต่ได้นะ ก็เลยมาเล่นสล็อตอีกฮะ แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มันเข้ามาใหม่ของ Jack998 นะ ครั้งที่แล้วเราเล่นไปแบบที่เขาฮิตกันนะฮะ คืออยู่ตรงเนี้ยที่เขาฮิตกันตอนนี้นะฮะ ที่เขาเล่นอะไรกันเป็นส่วนมากนะฮะ ที่เขานิยมเล่นกัน วันนี้เปลี่ยน เรามาเล่นเกมใหม่ที่เข้ามาล่าสุดฮะ มันจะขึ้นใหม่ใหม่ใหม่แบบนี้นะฮะ คือเป็นเกมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดณเวลานี้นะของเว็บเขานะครับ เอาเป็นเกมนี้แล้วกันนะ ผมขอเป็น Phoenix Forge แล้วกันนะฮะ ดูรูปแล้วมันน่าเล่นนะฮะสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ <coughs> มาหมุนเลยดีกว่าสำหรับเงิน พูดผิดพูดถูกสำหรับเงินทุนนะฮะวันนี้ผมมีเท่าไหร่ ผมมีอยู่ที่นะฮะ20,000นะฮะ28,706 บาทนะฮะทุนเยอะเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการหมุนนะหมุนเลยดีกว่า เดิมพันการหมุนนะครับ รอบละ60 บาทตรงนี้นะ เอาแค่60 บาทพอนะ เอาแค่นี้พอ วันนี้เราจะหมุนสักกี่รอบดีนะฮะ ผมเอาเป็นอัตโนมัติไหม วันนี้ลองเล่นแบบอัตโนมัติแล้วกันนะฮะ เอาเป็น100รอบแล้วกัน ลองดู100รอบนะฮะ กับ Phoenix Forge นะฮะ นะฮะมาครับหวังว่า100รอบผมคงจะได้เงินบ้างนะฮะ <laughs> นะ เอาแล้ว เอาแล้วครับ อะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้นะฮะยังไม่หมดนะฮะ มันจะแตกเป็นแบบโดมิโนนะฮะ เห็นปะเวลาถ้ามันเรียงกันแล้วนะ มันจะแตกแบบโดมิโนนะฮะตอนนี้นะฮะ ผ่านไปแล้ว10รอบนะฮะ หวังนะฮะว่าเท่าไหร่ โอ้750 บาทนะ หวังว่าจะมีรางวัลใหญ่แตกบ้างนะครับ สำหรับการหมุนนะฮะ100 รอบของผมนะ โอ้ โอ้ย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 อยู่ดีปวดท้อง ลุ้นซะปวดท้องเลยนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว20 รอบนะฮะ หนทางอีกยาวไกลฮะหมุนเรื่อยๆฮะไอ้100 รอบอะครับ โอ้ อืม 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 ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ที่มันใหญ่ๆให้มันตื่นเต้นเลยนะฮะ อืม อ่า129 บาทนะฮะ โอ้ ได้9 บาทเอ้ยนะ รางวัลใหญ่มาบ้างนะครับแตกบ้างนะครับ ตอนนี้ผ่านไปนะฮะ จะ30 รอบแล้วนะฮะ ผ่านไปแล้ว30 รอบนะครับ อืม อ่ะ อ่ะ โอ้โห ดนตรีระทึก มากนะฮะดูตื่นเต้นมากนะฮะ มาเลยครับมาเลยครับ ถ้ารางวัลใหญ่ออกบ้างนะรางวัลใหญ่ออกบ้างนะ อือหือ อืม นะ โอ้โหนกฮูกมาตัวเดียวตลอดนะครับไม่มีมา3ตัวบ้างเลยฮะ เออนะ โอ้มา โอ้ยไม่มานะฮะนิดเดียวฮะมาแล้ว2ตัวอีกตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ถ้ามีนักคู่มาอีกตัวนะจะได้โบนัสพิเศษมา มา มา มาแล้วมาอีกตัวหนึ่ง มา โหน่าจะมาสัก4ตัวนะฮะ เอาแล้วฮะ ได้นะฮะโบนัสหมุนฟรีนะ10รอบนะฮะ10รอบนี้อย่าให้เสียเปล่านะครับ นั่นแหละนั่นแหละ เอาแล้วฮะ เอาแล้วครับตอนนี้ได้มา 1,100 แล้วนะฮะ กับการหมุนฟรีนะฮะเอาแล้วฮะเท่าไหร่เอาแล้วครับ ไหนฮะ นานๆเล่นทีมสะใจจริงนะฮะสล็อตนะฮะ ได้มาเท่าไหร่ครับโอ้ โห ฮะ ยังไม่จบนะฮะยังเหลือหมุนฟรีอีก6รอบนะฮะตอนนี้ได้มาแล้ว 1,600 นะฮะ เอาแล้วฮะ อ่ะฮะ อีกฮะ คนเฮงก็ผมนี่แหละนะ สุดๆนะฮะ 2,400 ฮะ เอาแล้วเป็นไงล่ะฮะ ได้มา 4,170 บาทนะฮะ หมุนต่อครับยังไม่จบนะฮะยังเหลืออีก52รอบนะฮะ โอ้โหนะ มันต้องอย่างนี้สิครับ ไม่ผิดหวังฮะ ไม่ผิดหวังครับ ขอโบนัสฟรีสักรอบนะ อ่ะ ขอให้ได้โบนัสฟรีอีกนะฮะ ถ้านกฮูกตกมา3ตัวนะฮะเราจะได้หมุนฟรีนะฮะ10รอบนะฮะ ตอนนี้ เราหมุนไปแล้วนะฮะ50รอบนะฮะ ไม่ได้หมุนไปแล้ว10รอบ เราหมุนไปแล้ว60รอบนะรอบตอนนี้นะฮะ59รอบ60รอบนะ เหลืออีก41รอบนะฮะ จะครบ100รอบที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากจบเราจะสรุปกันนะครับว่าผมได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่นะ นะ ตอนนี้นะครับถ้าดูจากตัวเลขนะผมยังได้อยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะได้ แน่ๆนะเพราะว่ามันยังไม่จบนะอาจจะเสียก็ได้นะอ่ะ ไม่มานะไม่มานะเกือบมานะ เกือบมาครับ เหลืออีก32รอบครับ อ่ะ มาครับมาครับ รางวัลใหญ่มา มารางวัลใหญ่ เอ๊ ไม่มานะ เอาละฮะ ตอนนี้นะฮะเหลือแค่20กว่ารอบเท่านั้นนะ โอ้ย เหลืออีกแค่19รอบเท่านั้นครับ รางวัลใหญ่ไม่มาเลยนะมารอบเดียวเองนะ อ่ะ นะ เอ้ย จะมารอบเดียวเองเหรอ เอ้ย โอ้ย ง่วงนะฮะ <laughs> จะชักง่วง เอ้ย นะ เอาละครับ เหลือ5รอบสุดท้ายฮะ5รอบสุดท้ายนะ เว้ย จะครบแล้วนะครับ นะ ครบแล้วนะครับ100รอบนะฮะกับ Phoenix Forge นะฮะ มาสรุปดีกว่านะผมได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่นะเริ่มแรกนะฮะผมมีเงินทุนอยู่ที่ 28,000 นะครับ706 บาทนะฮะปัจจุบันนะฮะผมนะตามหน้าจอตรงนี้นะครับมีอยู่ยอดอยู่ที่ 30,000 นะครับ 1,600 นะฮะ23 28 บาทนะฮะ สรุปนะฮะเล่นไป100รอบนะฮะจัดไป100รอบ ติดนะฮะหมุนอัตโนมัติไปนะครับผมได้เงินมาอยู่ที่ 29,000 นะฮะ 20,000 เอ้ยพูดซูเปอร์แล้วกู 2,922 บาทครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่ขาดทุนครับแล้วก็ถือว่าได้ค่าข้าวพอสมควรเลยนะฮะ 2,900 นะ ใช้ได้นะฮะใช้ได้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้านะฮะเรามาหาเล่นกันใหม่ครับผมกับแจ็ค998นะฮะไม่ว่าจะเป็นบาคาร่านะครับ สล็อตนะครับ รูเล็ตนะฮะหรือว่าจะเป็นไฮโล เยอะแยะมากมายครับในนี้นะ เดี๋ยวเรามาหาเล่นกันใหม่นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ